วัสดีค่ะพี่น้องจ้า ตำข้าวเบือ พริก หอมแล้วก็อันข้าวที่เราแช่แล้วนี่แหละข้าวเหนียวแล้วก็ใบยะนางใส่น้ำจะได้เพิ่มรสชาติให้มันเข้มข้น อันนี้ก็เรียบร้อยพี่น้องจ้า นี่สามสหายสามอย่างมีผักขาอีตู แล้วก็ผักขะแยง บวบนะคะ หม้อเดือดพี่น้องจ้า ใส่บวบใส่เห็ด เห็ดฟาง ดอกบ่เฒ่าเด้อ <laughs> ใส่ลงไปให้อัน มันสุกสักก่อนเราค่อยสิปรุงเครื่องเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้จะเป็นยอดบวบแล้วก็ลูกโดดจ้ะ เดือดได้ที่แล้วพี่น้องจ้ะใส่ข้าวเบือลงไป ยายหนิงตำใบยะนางใส่น้ำจักหน่อย ให้มันเพิ่มความเข้มข้นไหม ตำจนว่า ห้องข้างๆเขาเจ้าสิไล่นี่ <laughs> อยากไล่ คนไปเรื่อยๆจักหน่อยเพราะว่าข้าวเบือมันจะบ่ได้ติดหม้อแล้วเราก็จะปรุง ยายหนิงจะปรุงรส น้ำปลาร้าจ้ะ พวกข้าเจ้าตองเอา เข้มข้นดีคือกันเนาะ แล้วแต่ผู้มัก อันนี้ใส่สำเร็จ แล้วแต่ใครจะมัก มักน้อยมักหลายก็ใส่เข้าไป อย่าว่ากันพี่น้องจ้ะ ชิมมาทีนี้ เราก็สิได้ใส่ยอดบวบใส่ลูกโดดแล้วก็จะได้ใส่ผัก อืม นี่เด้อยอดบวบ ลูกโดด ใส่ลงไป พี่น้องจ๋าจะแซ่บบ่เดี๋ยวยายหนิงชิมรสชาติก่อน ชิมรสชาติ อืม พอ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 ปิดแก๊สจ้ะ ใส่นี่เลย อีตูผักขา ผักขะแยง สามสหาย นี่จ้ะพี่น้อง คนลงไปตอนร้อนๆอยู่นี่ ได้หอมผักสามอย่าง พี่น้องจ้าเรียบร้อยเรียบร้อย แต่แซ่บบ่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟียงใส่ยอดบวบใส่บกบวบลูกโดด ไปค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาเด้อ
มาสวัสดีอยู่ในระยะหนึ่งก็ได้พ่อนาก็กินพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อ แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ใส่ บักบวบ ใส่น้ำยานางข้นๆแล้วก็เห็ดฟาง
นั่งมึงก่อน เพราะว่าเบิ่งอายห่วยๆอยู่
เห็ดฟางเห็ดยัง
สะมันออกได้ยังไงอ่ะ
อือหือ
อือฮึ เบิ่งเบิ่ง
อืม
กินได้หรือฮ้อนปานนี้เนาะ
ลูกโดด แล้วก็มีแหนมหมู ยอดประดับ
ยืมนี่นะ ยืมนะ
ไข่เก่า อืม
ยืมยังนะยืมห้องแต่ น้ำขอนทั้งนี่นะ น่ะ
โต๊ะเดียว
โต๊ะเดียงบ่เกินกัน เด้อ
เดือเดียงดัง
ไหลลงคุณละ ไปยิงน้ำไปกันเออ จะได้ เศร้าฮ้อนสุดนี้
บ้านสนุกกิน หน่อไม้อยู่สวน
แหนมหมู แหนมหมู
เดี๋ยวพูดตอน
แหนมหนังหมู <laughs>
ใช้ผักสามสหายพี่น้อง ผักสามอย่าง
สี่ฉันเนาะ
ผักแยง
อ่าบวบเนี่ย ข้อขา
ผักขา <coughs>
ข้อยังอยู่
ผักขา
ผักกระแยง
แมงลัก
อืมบักบวบยอดบักบวบเด้อ ปีมจ้ะ
ยังกันนำลงไป อืมลูกโดด อืม นำใส่ เจียวถั่วนี่จำจนนอนวิน อืม น่าโทรมาหาว่าเจ้าบ่รับ โทรศัพท์
ไม่ได้ยินเสียง
เราจะโทรมาหา เนื้อหาขวดเราไปให้เราเนี่ย
หืม
ขวดเรานอก
เอาไปยัง
ใจ ต้นไม้ เพชรประดับ อยู่ร้าน
หืม หาบ่ทันแล้วรอละ
พอท่านก็ ตุลา
เมื่อกี้ก็หลายอยู่นะเอาไปขายของห้างหมดแล้ว
ได้ยังก็เอา เพราะว่า มันพังหมดกันนะ มันบ่ฮ้อนเนาะ ผักกันขะแยง <coughs> ผักอีตูพี่น้องจ้ะ เต็มอยู่นั่น ยายหนิงมาสิเอามา สักสองสามต้นปลูกไปข้างหลังเนี่ย ผักขะแยงก็เป็นนานอยู่
ผักแพรวงามครับ
ผักแพรวเนาะ เมื่อบ้านมีผู้หดน้ำบ่เนาะ
หืม
เมื่อบ้าน
สั่งปั๊มไว้อะอัตโนมัติ
อืม
ฮอดเวลาแจ้งฮอดเองแล้วล่ะ บ่ต้องห่วง
ผักข้างหลังเขาอยู่ในนั้นนะ ผักกันมันปูจะเอาไปหญ้าต้นนึง มันจะยังเอาไปเนี่ย
แต่ผักข้างหลังนี่ตายแท้
เห็นยังไง
ว่าบ่มีคนอยู่
เอาในบูมเดียว
อืมคิดว่าสิมาคนให้ตื่นไหม
ฝากแกไว้ เป็นงานทหาร
งานอยู่ดอก
กีซุปเนาะ เห็ดเฟียงเนี่ยเนาะ
อืม
คือว่าอยู่นาหลายอยู่
หืม
อยู่นาเจ้า
จักเด้อบ่ฮู้เลย
จนได้ขายถึงงานผักหวาน
อืม
แต่ดอกบักใหญ่
ผักขา
อายอาย
อืม ตายขึ้นมัน
อายของมัน
ผักขานี่ก็จะเจอโจรนะครับ อืม
ลองเตาไปน้องเลยจังซี่ละ โน้ตโทรมา ถามเรื่องกลับบ้าน แล้วก็เรื่องนั้น เจ้าที่อยู่กรุงเทพนะ <coughs> มันสิได้กักตัวบ่ว่าซั่น
รักกันได้มาตรงเต็ม
ว่า เขาเจ้าไปประชุม รถติดผู้หนึ่ง ของรถยังงาม อีกแล้ว ตรวจรอบนึงแล้วบ่พอ มื้อนี้รอนานประชุมเราก็จะไปอีก แล้วบอกคือว่าตรวจเลย เพื่อความสบายใจ
ว่าฉีดวัคซีนแล้วบ่เป็น
สายพันธุ์ใหม่ น่ากลัว สายพันธุ์อังกฤษ ปีกไก่ปีกก้อนนี่ก็แบบนี้แหล้วเนาะ ฮอดหน้านี้มา คิดว่ารอบสามเลยดิเนี่ยพี่น้อง
มีรอบสี่รอบห้าแล้ว
อืม
มันบ่เป็นหรอกใช่ป่ะ
คิดว่ามันอยู่กับเราไปแล้ว ผู้ใดติดกับ ถือว่าซวย แล้วก็รักษาไป
ส่วน
คนเราต้องทำมาหากินเด้
ส่วนมากสิระบาดช่วงที่เทศกาลนี่เนาะ
เออ
<laughs>
เอาอันยกเลิกการคัดเลือกทหารมาสั่นอยู่จังหวัดใดบุนี่ก็ลืมเบิ่ง
มีบ้านเฮาคัดได้ไหม
บ้านนอกบ่เป็นหยังดอก แม่นอยู่ทางกรุงเทพหรือจั่งใด เขตใด เราไปเฮ็ดกับข้าวก่อน ได้ยินแต่ว่า เลื่อนไป ทหาร อยู่สิมเหลืองกับมื้อนี้แล้วพี่น้องจ้ะ เป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน ไปจากระยอง ฮอดบ้าน ก็บ่ทันได้ยินข่าวเด้เนาะ
แต่ว่าจังหวัดอุดรนี่ให้กักตัวเด้อ
ฮะ
จังหวัดอุดร ผู้ใดที่ไปจากทางอื่นน่ะ เขาให้กักตัว
ถ้าแม่นของบ้านบ้านเรากักตัว ก็บ่กลับ เขาสิได้ออกไปไสดอก ไปไร่ไปนาได้บ่
อืม
คำว่ากักตัว ก็อยู่เฉพาะที่บ่แม่นติ
แม่น
มีคนไปจงเขาบ่ นี่คือเขาแล้วเนาะ
ให้ไปนอนนาว่าซั่นเดะยายว่า
อืม
<laughs> ยายว่าผู้ใดมาจากกรุงเทพกูสิไล่ไปนอนนาหมดว่าซั่น
ผู้เฒ่าเราก็ย้านเนาะ จำเพื่อ
จักแล้ว อืมทำยังไง
มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เอิ้นไปหึ
อืม
เอิ้นไป ลืมคำเว้าเจ้าของเด้อ
บ่เนาะ
พี่น้องไก่พี่น้องไก่ว่าไปหึ
ว่าแล้วมั้ง
อืม
โอ้แซ่บ จะไปใส่ยอด บวบนี่
หอมยอดบวบ
กัดคำใหญ่ๆโอ้โห
เด็ดมาแต่สวนแม่แม่ จำแก้วเป๊ะ จำน้ำบุกว่า ครับปะ
บ่ใส่ปากใส่หูดังจัดแล้ว
<laughs> เบิ่งกล้องนิดหนึ่ง
ปลาแดก
บุบบับบุบบับ พี่น้องจ้า น้องเพิ่นกินน้ำได้อยู่
อืม
แค่กินปลาร้านั้นได้แหละ
คำมัน
เดี๋ยวนี้ไม่หมดก็ใส่ตู้เย็น จำอยู่ มันเป็นปลาแดกน้อยพี่น้อง ออกสมๆแน่ไหมครับ อืม กดน้ำกันเนาะ ลูกโดดไม่เอาเลยจ้ะ
อืม
ย่านจ้ะ
กินน้ำไว้อยู่
อืม
คำไหนวะ
อืม กดน้ำโกโก้ แกงห้อนๆ ไปบ้านเขาแห้งสีแซ่บ
เอาตา
กินหลายคน อยู่นี่กินสองเท่า แต่เพื่อเขา ขอบคุณเด้อพี่น้องจ๋าที่ติดตามรับชม ยายหนิงอจอสินพี่น้องจ๋าผู้หลับไปบ้านเขาผู้ละเพราะบรรยากาศใหม่ๆขอบคุณขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์รักพี่ละน้องพอกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ